จ๊ะเอ๋เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะอยู่บ้านเหงาไหม เหงาอยู่ใช่ไหมคะเพราะเราไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมคะไม่ได้ออกไปเที่ยวหรือไปเดินห้างที่ไหน เพราะว่าช่วงนี้ทำไมนะคะถูกต้องค่ะช่วงนี้ เชื้อโรคยังระบาดอยู่เลย เราไม่ต้องออกไปไหนก็ได้ค่ะวันนี้ครูตองจะชวนเด็กๆไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับ อะไรนะ เกี่ยวกับหนังสือลิงน้อยเข้าใจโควิดแล้วนะเด็กคนไหนได้ไปหรือยังคะเด็กๆได้ไปแล้วใช่ไหม เด็กๆได้ไปแล้วใช่ไหมคะไปหยิบเล่มนี้มาเลยค่ะเดี๋ยวจะพาอ่านไปพร้อมกับครูตอง เอาให้เวลาติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเลยค่ะ ได้มาแล้วใช่ไหมคะได้มาแล้วเดี๋ยวพี่เต่ากับพี่กระต่ายกับครูตองก็จะพาเด็กๆไป
นิทานเรื่อง ลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ
นิทานเรื่องลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ เรื่อง อาจารย์เรืองศักดิ์ปิ่นประทีป คนที่วาดภาพนี้คืออาจารย์นฤมลเสือแจ่มและขอขอบคุณบริษัทแบรนด์ฟอร์คิดผู้จัดพิมพ์และจำหน่ายนะคะลูกลิงหน้าจ๋อยนั่งจ๋อง ไม่เล่นไม่ร้องไม่จิไม่จ๊ะ เบื่อเบื่อต้องใส่หน้ากากลำบากลำบากอุ๊ย คันด้วยอะทำไมต้องล้างมือบ่อย ไม่เลอะสักหน่อยไม่ล้างได้มะ ทำไมต้องห่างกันด้วย ก็ไม่ได้ป่วยใกล้กันได้ปะแม่ลิงทำความเข้าใจโควิดติดง่ายถึงตายเชียวนะ ไวรัสระบาดทั่วทิศและเสียชีวิต หลายรายแล้วล่ะ ติดทางน้ำมูกน้ำลาย หน้ากากปิดไว้ กันได้นะจ๊ะ ที่ต้องล้างมือบ่อยๆเพราะมือน้อยๆใช้จับใช่ปะ จับเจอเชื้อร้าย แย่แน่ ต้องแยกจากแม่หลายวันเชียวนะ ที่ต้องห่างหน่อยถอยนิดป้องกันโควิดติดกันไงล่ะ อาหารต้องกินร้อนๆแยกจานแยกช้อนแยกแก้วกันนะ ลูกลิงฟังไปคิดไป ชูหางส่ายหัว เจี๊ยกจิเจี๊ยกจ๊ะ รีบคว้าหน้ากากมาใส่ลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ โอมเพียงขอให้โรคร้ายหายไปไวๆจะได้เท่งปะ
เอาละค่ะเด็กๆอ่านหนังสือจบแล้วเด็กๆหยิบขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะเราจะมาอ่านพร้อมกับครูตองไปพร้อมๆกันอีกรอบนึงค่ะหยิบขึ้นมาเลยค่ะ ลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ
ลูกลิง หน้าจ๋อยนั่งจ๋อง ไม่เล่นไม่ร้องไม่จิไม่จ๊ะ เบื่อเบื่อต้องใส่หน้ากากลำบากลำบากอุ๊ย คันด้วยอะทำไมต้องล้างมือบ่อย ไม่เลอะสักหน่อยไม่ล้างได้มะ ทำไมต้องห่างกันด้วย ก็ไม่ได้ป่วยใกล้กันได้ปะแม่ลิงทำความเข้าใจโควิดติดง่ายถึงตายเชียวนะ ไวรัสระบาดทั่วทิศและเสียชีวิต หลายรายแล้วล่ะ ติดทางน้ำมูกน้ำลาย หน้ากากปิดไว้ กันได้นะจ๊ะ ที่ต้องล้างมือบ่อยๆเพราะมือน้อยๆใช้จับใช่ปะ จับเจอเชื้อร้าย แย่แน่ ต้องแยกจากแม่หลายวันเชียวนะ ที่ต้องห่างหน่อยถอยนิดป้องกันโควิดติดกันไงล่ะ อาหารต้องกินร้อนๆแยกจานแยกช้อนแยกแก้วกันนะ ลูกลิงฟังไปคิดไป ชูหางส่ายหัว เจี๊ยกจิเจี๊ยกจ๊ะ รีบคว้าหน้ากากมาใส่ลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ โอมเพียงขอให้โรคร้ายหายไปไวๆจะได้เท่งปะ ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะได้ฟังนิทาน ลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ ใช่ไหมคะ ฟังเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะล้างมือบ่อยๆช้อนส้อมต้องกินทำไมคะต้องกินแยก แล้วก็ ถ้าออกไปข้างนอกมีความจำเป็นจริงๆเด็กๆต้องสวมอะไรนะคะ สวมหน้ากากคุณครูฝากไว้ด้วยนะคะเป็นห่วงเด็กๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย